สวัสดีครับ พบกับ isalaryman นะครับ เรามาฝึก ดูกราฟหุ้นฮะ ตีแนวรับแนวต้านฮะ วางกรอบเพื่อ วางแผน เข้าซื้อและขายเพื่อทำกำไรนะครับ เน้นมือใหม่ฮะ ฝึกดูกราฟกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูฮะตัว Top Impact Index นะครับ ของวันที่ 2 เดือน 6 มีตัวไหนบ้างนะครับ เลือกมาสัก10ตัวก่อนละกันนะครับ ฝึกดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวแรก PTT อยู่ท็อปตลอดนะฮะ ถ้าใครติดตามคลิปย้อนหลังเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า PTT นี่ติดอันดับตลอด เราก็ยังเนี่ยฮะก็ฝึกตีด้วย ภาพเดิมของเราเนี่ยนะครับ มันก็แนวเดิมและมันก็เห็นว่ายังอยู่ในกรอบนะฮะยังอยู่ในกรอบกำลังชนแนวต้านเลยเห็นไหมครับ แนวต้านคือตรงนี้ แนวต้านก็คือ เส้นเนี่ย เส้นเนี่ยที่เราตีเนี่ยฮะ ราคามันชนแล้วไม่ผ่านนะมันก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ สำหรับ PTT นะครับประมาณนี้มาดูตัวถัดไปครับ ปึ้ง AOT ทรงมันคล้ายๆกันเนาะ ปึ๊บ ตีแนวรับนี่เส้นแนวรับอยู่แถวนี้ นะ เส้นแนวรับอยู่แถวนี้ดูจากไหนครับ พิจารณาจากตรงนี้นะฮะนี่ เห็นไหม และบริเวณนี้ก็เป็นอะไรอุ้ย ตืดเห็นป่ะเป็นแนวต้านนี่ก็นะครับอยู่แถวนี้แนวนี้ระดับนี้เห็นป่ะ นะครับ ตีแนวต้านสินะครับตีแนวต้านสิจะได้บริเวณไหนนะครับ ปืด เอาตรงนี้เลยไหม เบรกตรงนี้เลยไหม นะครับหรือตรงนี้ เอาละลังเลละลังเลละ เฮ้ยถ้าแบบนี้ก็คือเบรกขึ้นเลยนะครับ เบรกเอาขึ้นไปเลยนะครับ เอาตรงไหนดีนะครับ เนี่ยแหละถ้าสมมุติว่าคุณตีเส้นนี้แล้ว อีกเส้นหนึ่งคุณตีเนี่ย นี่ เห็นปะ ก็จะดูเหมือนว่ายังไม่ผ่านนะครับก็จะดูว่าเหมือนยังไม่ผ่าน วงกลมให้ดูนี่ เมื่อสักครู่ผมมีตีเส้นเพื่อเห็นฮะบริเวณแนวนี้นะครับ และเดิมผมตีนี่แถวนี้นะฮะพิจารณาตรงนี้ กด Indicator แล้วเลือก Volume by Price สิโอ้แนวรับ อยู่บริเวณแถว ตรงนี้เยอะนะครับเห็นไหมฮะ เอาออกก่อน เพราะฉะนั้น AOT เพิ่งโอ้กำลังขึ้นเลยนะฮะ volume มานะฮะ step แรกพิจารณาไป 65.5 ดูซิจะทะลุได้ไหมนะครับ 65.5 ทะลุได้ไหม จริงๆแล้วดู time frame day เนี่ยดูภาพคร่าวๆ แต่คุณจะเริ่มเจาะเพื่อวางแผนคุณอาจจะไปลงไปที่ time frame ที่เล็กลงไปนะฮะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันสามารถติดตามได้ไลฟ์ YouTube เนาะทุกจันทร์พุธศุกร์นะประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยแหละนะครับ อันนี้จะเจาะลึก แต่นี้เป็นคลิปที่รีวิวเบื้องต้นนะใน Time Frame Day ตัวถัดไปครับ ตัวที่ 3 SCC กลับมาที่ Day ทรงมันจะคล้ายๆกันนะ เป็นแนวต้านไหมฮะ ปึ้ง เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ บริเวณเนี้ย มันตื้อๆเนาะ เหมือนจะเบรกขึ้นเนาะ เหมือนจะเบรกขึ้นนะครับ เหมือนจะเบรกขึ้น และถ้ามันขึ้นไปจริงๆ จะไปถึงไหนครับ เราก็สามารถเนี่ย forecast ได้นะเนี่ยระดับตรงนี้ นะครับ แถวๆแนวนี้ พิจารณาจากอะไรครับ เพื่อนๆดูอดีต ดูอดีต ตรงนี้มันปริ่มๆนะ ปริ่มๆนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นป่ะ จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ แนวรับ แนวรับ นี่ก็รับอยู่ และล่าสุดตอนนี้มันจะเป็นแนวต้านแล้วนะครับ ตัวถัดไปครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ กราฟตอนนี้เป็นอย่างไร เราตีเส้นนะฮะ แนวต้านไว้ตรงนี้บริเวณเนี้ย มันเคยจะเบรกทะลุแล้วไม่ผ่านครับ มันก็ยังคง วิ่งออกข้างอยู่แบบนี้ฮะ แนวรับก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ยังคงรออยู่ต่อไปฮะ รอมันไปทดสอบ 40.5 อีกรอบหนึ่งนะครับ รอมันไปทดสอบ 40.5 อีกหนึ่งรอบ ตัวถัดไปครับ ตัวที่ 5 EA เห็นไหมส่ง EA เบรกปะ นี่ เห็นไหม โอ้โห คือเมื่อวันที่เท่าไหร่อ่ะวันก่อนใช่ไหมเหมือนหุ้นมันพีคขึ้นมานะครับหุ้นขึ้นมาเนี่ย ก็ 40.85 เนี่ย แล้วราคามันยืนเนี่ยเท่าไหร่42นะ42เพราะฉะนั้นแนวถัดไปล่ะ ก็บริเวณนี้ ทำไมถึงบริเวณนี้ ลองดูฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ แนวต้านเนี่ยอุ้ย เนี่ยตึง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 เรียงเลยเนี่ยนะครับไม่ผ่านไม่ผ่าน และ ขึ้นไปแล้วลงมาเหมือนจะรับอยู่ นะครับ ก็เป็นตรงนี้เป็นแนวรับนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ย มันเบรกขึ้นมาได้เนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไป 45.3 ตัวถัดไปนะครับตัวที่ 6 PTTEP ทรงมันจะคล้ายๆกันเลยอ่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงแนวต้านป่ะ นะครับ เห็นไหมถ้าสมมุติว่าคุณดูกราฟทุกวันนะแล้วฝึกดูเนี่ย มัน รูปแบบแพทเทิร์นไม่ค่อย มันก็ซ้ำๆกันนะ ก็จะเหมือนเมื่อกี้ PTT ใช่ไหมเนี่ยมันก็ วุ่นวายวุ่นวายแถวแนวต้านชนไม่ผ่านชนไม่ผ่านนะฮะ ชนไม่ผ่าน แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าเอ้าแล้วถ้ามันทะลุแล้วจะไปถึงไหนก็เนี่ยฮะมันรออยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะสั้นๆนะครับ ถัดไปครับ GPSC อันนี้ดูดีอันนี้ดูดีสังเกตเห็นป่ะมันค่อยๆโลยกสูงขึ้น นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่สวยงาม เอา E นี่ข้างๆเนี่ย มาตีก็ได้เห็นไหมฮะวิ่งตามกรอบอยู่นะครับ ยังไม่ ตกกรอบนะครับในแนวเฉียง แต่ถ้าเกิดตีภาพแนวนอนทำได้ไหมได้เหมือนกัน คุณสังเกตดีๆนะตรงนี้ เนี่ยนะครับแนวต้านอยู่เนี่ยชนพอดีเนี่ยจะทะลุได้ไหมนะครับจะทะลุได้ไหม โอ้ นะครับจะเบรกได้ไหมฮะ 79.5 นะครับสำหรับ GPSC นะครับ ตัวถัดไปครับตัวถัดไป BDMS อ๋อกราฟหายกราฟหายเอาขึ้นมาขึ้นมา BDMS เป็นไงบ้าง เบรกไปได้แล้ว step หนึ่งตรงนี้นะครับเบรกไปได้แล้ว step หนึ่งตรงนี้ step ถัดไปเทียบเคียงสิครับแนวต้านจะอยู่ตรงไหน นี่แถวนี้ ก็เดินทางกันอยู่ฮะกำลังเดินทางไปที่แนวต้านอยู่ฮะแถว 23.2 ตอนนี้ 22.7 อยู่ volume เป็นไงโอ้ volume รออยู่ข้างบน นะครับ โอ้จังหวะ RSI ก็70ชน70ใช่ไหมดูซิ 23.2 ไปแล้วตรงแถวนั้น วิ่งไปถึงแล้วจะ action อย่างไรนะครับ ติดตามต่อไปตัวถัดไปครับตัวที่ 9 Advance นะฮะ Advance เฮ้ยตรงนี้ นี่แนวรับเลยนะฮะลงมาแนวรับแต่ไอ้ข้างบนสิฮะไฮมันเตี้ยลงเตี้ยลงผมขอตีเฉียงได้ไหมนะฮะ ลองตีให้ดู โอ้ถ้าตีมาจากข้างบนเลยเหรอ เดี๋ยวนะถ้าตีจากข้างบนเลยเหรอโอ้โหปืด เดี๋ยวนะเอางี้จริงเหรอ โอ้โห อย่างนี้เลยนะ โอ้โหอาสิก็เตรียมรอดูฮะจะทะลุขึ้นได้ไหมฮะสำหรับ Advance นะครับแต่ถ้าเกิดตีแนวนอนล่ะ เนี่ยก็เป็นแนว ต้าน ได้ไหมก็ได้อยู่นะและต้านถัดไปนะฮะ ก็แถวนี้ได้อยู่ไหมก็ได้อยู่นะ ทีนี้มันก็จะสูงไปก็ระดับนี้นะครับVolume by price เป็นไงโอ้โห แถวนี้เป็นแนวรับชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวสิงัดขึ้นไปเป็นไง แผน15นาที ค่อยๆยกโลยกไฮสูงขึ้นเนาะ สำหรับ Advance นะครับ ตัวถัดไปครับตัวถัดไปตัวที่10 SCB หุ้นกลุ่มธนาคารนี่มาหมดเลยนะฮะโค้งเป็นครึ่งวงกลมเลยนะครับและตอนนี้ SCB กำลังทดสอบ ใกล้จะชนแนวต้านละ ไฮตรงนี้เท่าไหร่ครับ78ตอนนี้เท่าไหร่ 76 ใกล้ละใกล้ละฮะ78 ใช่ไหมดูซิจะผ่านไปได้ไหมแนวรับมันก็อยู่ตรงนี้ครับอีกโค้งๆเนี่ยนะเป็นไงฮะดูง่ายไหมนะครับ แบบสั้นกระชับ ฉับไวนะฮะ <laughs> สั้นกระชับฉับไวนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ชำเลืองหุ้นตัวถัดไปสิครับเป็นอ้าวจอหายเลย มีอะไรอีก IVL ทรงกลับตัวขึ้นมาแล้วเนาะแต่ก็ยังตื้อๆนะ KBank เห็นป่ะขายกันเลยเนาะ ขายกับ SCB ตัวท็อป เฉียงนะเริ่มตื้อๆเริ่มตื้อๆจริงๆก็ตีแนวต้านได้แหละนะครับเนี่ยครับแถวเนี้ยนะ ทรงมันก็จะคล้ายๆกันนะช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะหลังจากตรงโควิดเนาะที่ตอนนั้นมันหลุด 1,000 อ่ะแล้วมันก็กลับขึ้นมาได้มันก็จะเห็นทุกตัวเนี่ยจะมีก้นลึกอยู่และแล้วก็มันกลับขึ้นมาได้ทั้งนั้นนะฮะแล้วกลับมาขึ้นมาได้และประเด็นคือขึ้นแล้วขึ้นต่อหรือขึ้นแล้วหมดแรงลงมาแนวรับ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง ทำการบ้านกันฮะเปิดกราฟดูกันเนี่ยทุกๆวันทุกคืนฮะเพื่อจะได้ มองภาพออกและวางแผน ในการหาจังหวะเข้าซื้อขายทำกำไรนะครับ ยังไงก็รบกวนติดตามนะฮะกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยฮะแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยและผมจะส่งคลิปแบบนี้พยายามให้ได้ทุกวันช่วงเช้านะฮะและก็อย่าลืม ไลฟ์ YouTube นะฮะจันทร์พุธศุกร์ ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยแหละนะครับแล้วก็คุยกันไปสัก40 นาที นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ